จับตาหนึ่งในร้อย ญาญ่า คู่ต่อธนภพ ต่างชาติซื้อลิขสิทธิ์รัวๆ ปังทุกเรื่อง จับตาดูโปรเจกต์ละครใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ แอนทองประสม ในละครพีเรียดเรื่อง หนึ่งในร้อย My Cherie Amour งานนี้ได้เคมีใหม่ ตะลึงทั้งเอเชีย อย่างนางเอกซุปตา ญาญ่าอุรัสยา โคจรมาเจอกันกับพระเอกงานดีต่อใจ ต่อธนภพ ร่วมด้วย มีนพีรวิทย์ และหลิงหลิงศิริลักษณ์ สี่ตัวแกร่งของละคร เติมเต็มความตื่นตาตื่นใจ การันตีคุณภาพตามฉบับของผู้จัดคนเก่ง แอนทองประสม เพียงแค่เริ่มถ่ายทำ ละครหนึ่งในร้อย ก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากจากแฟนอินเตอร์ และคู่ค้าต่างประเทศ ที่สนใจต่อคิวซื้อลิขสิทธิ์ล่วงหน้า ละครเรื่องนี้ไปออกอากาศที่ต่างประเทศมากมาย นับเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ อุตสาหกรรมบันเทิง ศิลปะวัฒนธรรมของประเทศไทย ที่สร้างมูลค่า และเผยแผ่วัฒนธรรมไทย ผ่านงานละครไทยได้เป็นอย่างมาก จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ